เช้าวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้ก็ได้ทำงานตามปกติเนี่ยค่ะ ช่วงเช้าๆ ท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสมากๆเลย มีแดดนะคะ มีแดดในสวนยางวันนี้ ช่วงก่อนเที่ยงก็ได้หยอดน้ำกรดยางก้อนถ้วย แป๊บเดียวนะคะทุกคนเนาะ ฝนมานะคะ เกือบเอาไม่ทัน เกือบน้ำไหลลงถ้วยยางหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าฝนตกก็จะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นคืนที่2เนาะ คืนที่2เข้า2คืนพัก1คืนนะคะ เป็นสเต็ปการทำงาน คืนนี้ก็ต้องพักหน้ายางนะคะ1คืน แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงกลางคืนก็จะเป็นคืนแรกเนาะเข้า2พัก1นี่แหละช่วงหน้าฝนก็จะมีพวกหอยทากนะคะ พวกสัตว์ตัวเล็กๆอาศัยอยู่ตามต้นยางนะคะ กลางคืนนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะ เพราะว่าก็จะมีจำพวกสัตว์มีพิษนะคะ ก็คือตะขาบ พวกตะขาบ พวกกิ้งกือนะคะ เวลาเราทำงานก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงกลางคืนยิ่งถ้าสวนยางเนาะ สวนที่มีกิ่งไม้เยอะๆนะคะ มีใบยางหนาๆอย่างเงี้ยก็จะมีสัตว์ที่มีพิษนะคะ อาศัยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำงานในช่วงกลางวันก็จะมองเห็นเนาะนะคะ เราก็สามารถมองเห็นได้ง่าย แต่ช่วงกลางคืนนี้ก็ทำงานไปด้วยบางครั้งก็ยังง่วงๆอยู่เลยเนาะ บางครั้งก็ไม่ได้ระมัดระวังนะคะ แต่ก่อนทำงานในช่วงกลางคืนก็จะเจอบ่อยก็จะเป็นตะขาบนะคะ เพราะว่าตะขาบตัวใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ยิ่งช่วงหน้าหนาวเลยเนาะ เขาจะจับอยู่ตามถ้วยยางนะคะ เดินทำงานเนาะด้วยความระมัดระวังกลางคืนก็ต้องสวมรองเท้าบูทดีๆ เวลาเราเดินทำงานในสวน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนะชาวสวนยางนะคะ ได้ทำงานกันตามปกติดีไหม ส่วนที่อำเภอนิคมน้ำอูนนะคะ จังหวัดสกลนครนี่ก็คือติดขัดปัญหาเรื่องฝนนี่แหละ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะคะ ตามสภาพอากาศไม่ทันเลย บางครั้งก็จะเป็นช่วงเช้าบ้าง กลางคืนบ้าง ช่วงตีสี่บ้างนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะเป็นก่อนเที่ยงก็มีนะคะ ก็ทำงานลำบากนะคะ ฝนช่วงนี้ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว แล้วก็คงจะได้ทำงานกันตามสเต็ปเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆอาชีพด้วย ปีนี้ยางก้อนถ้วยก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ วันนี้ก็เดินหยอดน้ำกรดยางก้อนถ้วยไปด้วยในสวนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวชมนะคะ